โอ๊ยทำไมแดดเมืองไทยมันร้อนขนาดนี้เนี่ย แต่ดีนะที่ทาครีมกันแดดแล้ว ถึงอากาศจะร้อน แต่ผิวยังสวยเด้งท้าแดดอยู่เลยนะเนี่ย นี่เลยค่ะ ขอป้ายยาหน่อย ไอเทมผิวสวยท้าแดดของจ๋า Icon Face Universal Sunscreen SPF 50+ PA 4+
เขามีนวัตกรรมที่สุดยอดมากนั่นก็คือมิมิสกิน นวัตกรรมจำลองโครงสร้าง lamellar liquid crystal เป็นชั้นฟิล์มบางเบาคล้ายผิวหนังชั้นที่ 2
เปรียบเสมือนเกราะสะท้อนแสงโดยการรับรังสี UV และสะท้อนออกไม่ให้เข้ามาทำร้ายผิว แถมยังปกป้องครอบคลุมถึง 5 ปัจจัยที่เป็นอันตรายต่อผิว
ไม่ว่าจะเป็น UVB UVA Long UVA แสงสีฟ้า ฝุ่นควันมลภาวะ และคลื่นความร้อนต่างๆ นี่เพื่อนๆดูสิคะ เนื้อสัมผัสบางเบามาก เกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่ทำให้อุดตัน ผิวหายใจได้
นี่นะคะทุกคน ซึ่งน้องคนนี้เนี่ย กันน้ำกันเหงื่อไม่ทิ้งคราบขาว แล้วก็ยังเป็น makeup base ในตัวด้วยนะคะ
อากาศร้อนเหงื่อออกไม่ต้องกลัว ติดทนผิวสวยใสไม่หมองไม่ drop กันแดดที่ทุกคนต้องมี แดดแรงแค่ไหนก็เอาอยู่ ท้าให้ลองเลยค่ะทุกคน ใครสนใจไปหาซื้อได้ที่ partner ของ The Icon Group เขามีอยู่ทั่วประเทศเลย